ท่านจะทำความข้อนั้นเป็นอย่างไร ร้ายครั้งเดียว
อันนี้ก็จะเข้ามาดู
หรือไม่หนอ
การซ่อมตัวนี้นะ Final สามพัน
ผู้เจริญ
ก็แรกมาเอาพุท
นาลันทา
พังนะแล้วถอดออกให้หมดไว้ก่อนนะส่วนที่เสีย ปลั๊กไฟทั้งหมดถอดออกให้หมดก่อน
ตีผิดบ้านก็ดี
นะ ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ เดี๋ยวลองจ่ายไฟดูสักหน่อยหนึ่งก่อนนะ
เป็นผู้ชำนาญในทางจิตนั้น
เออ
ยังสามารถทำให้เป็นเถ้าได้ด้วยใจคิดประทุษร้ายครั้งเดียว
เอาไฟเข้าไปแล้ว นี่เดี๋ยวเราวัดไฟที่จะต้องมาที่ขาเกตดูก่อนนะอ่ะ
คณาอะไรเล่า
นะ ตัวนี้ได้สี่โวลต์อยู่นะ
ท่านจง
ตัวนี้ก็ได้สี่โวลต์อยู่ นะ
ครั้นแล้วจงพยากรณ์คำหลังกับคำก่อนก็ดี คำก่อนกับคำหลัง
ฝั่งด้านนู้นก็
ของท่าน
เหมือนกันอยู่นะได้สี่โวลต์อยู่
ไม่ต่อกันเลย
เหมือนกันหมดเลย นะ อันนี้ เพื่อตรวจให้แน่นอนเดี๋ยวเรา เอาสโคปมาวัดกันอีกสักรอบหนึ่ง ดีกว่านะ ทิ่มลงไปเห็นไหมตรงนี้ ลูกคืนนะจะไม่เท่ากันอยู่นะกับ ฝั่งหนึ่ง นะตรงนี้
หลักการพิจารณา
จะได้ ลักษณะแบบนี้นะ
นั้นควรทำหรือไม่
กับอีกจุดหนึ่งตรงนี้ นะ
เมื่อจะกระทำ
ตอนนั้นที่เราวัดที่ ไอ ซี เนี่ยออกมาปกติ ออกจาก ไอ ซี ปกติ
เรานั้น
อ่า
ว่า
อ่ะพอผ่านได้มาแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือ
จะ
ผิดเพี้ยนไปนะฮะทั้งทั้งที่วัดด้วยมิเตอร์ปกติแล้วนะเดี๋ยวก็ไปดูโละได้เปลี่ยนได้ซะ สาเหตุหลักๆที่บอกว่าทำแล้วให้โละได้เปลี่ยนได้ให้หมดนะ
เป็นกรรม
มันมาจริงอะแรงไฟอะมาแบบไทเตอร์ช็อตนะครับ
อย่างไร
ไม่ได้มาแบบทำงานแบบเป็นสวิตช์นะฮะอ่ะ เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนได้เปลี่ยนอาร์เกตใส่เฟสใหม่ใส่หมดนะ
ผิดแห่งกรรมนั้น
ส่วน output เดี๋ยวเขาดูกันต่อนะก็จะเหมือนเดิมนะ
กายกรรมชนิด
เดี๋ยวจุดนี้เราจะเปลี่ยนกันให้หมดแล้วก็มาใส่เฟสใหม่ นะอ่ะ ไปดูกันทีละท่อน ท่อนนี้ไปทำปั๊มสายไฟก่อน สักครู่ นะตรงนี้นะไดตรงนี้นะ
ข้อนี้
อ่ะถอดออกมาแล้วนะ
เลย
เดี๋ยวเปลี่ยนให้หมดก่อนนะ
เป็นนิครน
อาคาเกตใส่ใหม่ให้หมด
พวกท่านจะสำแดงความข้อนั้นเป็นไฉน
อ่ะอ่ะสักครู่ นะ เดี๋ยวมาดูกันต่อหลังจากที่เรา
ตอบสนองได้
ไปแก้ไขชุดที่บอกก่อนนะสักครู่ อันนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนไดไปแล้วนะใส่ขาเกตไปแล้วอ่ะ ออนไฟ วัดไฟรอดูอ่า ขาเกตตอนนี้ ก็ได้ลูกคลื่นที่เป็นสี่เหลี่ยม สวยงามมา หมดแล้วนะฝั่งโน้นด้วย ฝั่งนี้
คือโทษหกประการ
เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็พร้อมที่จะใส่เฟส
ในการประกาศนีซึ่งการ
เขาจะไฟลงไปแล้วนะอ่ะสักครู่เดี๋ยวใส่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวดูกันต่อ หลังจากที่ใส่ เข้าไฟเรียบร้อยแล้วนะ <coughs> นี้ ทำการออนไฟนะ โอ้อ่ะไฟ มาแล้วเรียงแล้วครบแล้วนะภาคไฟก็ปกติหมดแล้วนะ ตอนนี้ เมื่อสักครู่ที่ทดลองนั่นอยู่ พอดีมันมีประกายไฟช็อตอยู่ ใต้นี้นะเนื่องจากปินเนี่ย มันผุพอกาวไปแล้วก็กงแกนนะ มันผุหมดแล้วนะมันโดน พังเพราะ กาวดำมันกัดเป็นสนิมอ่ะ เดี๋ยวเราก็พันลวดใหม่ เราก็ทำความสะอาดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะ อ่าขาตรงขาเก็บตรงนี้ เปลี่ยนใหม่ซะให้หมดนะอันนี้ผมเปลี่ยนนะแผงนี่ถอดออกมาก่อนเดี๋ยวค่อย ไปไล่เช็คเทียท่อนนะแล้วตอนนี้ก็ เดี๋ยวไปนั่งพันแกนก่อนแล้วมาใส่แกนนะ แกนก็ ใช้อันเดิม นะลบตามเดิมพันเหมือนเดิม ลืมยังไง พันใส่ไปอย่างนั้นนะอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะสักครู่หนึ่งนะ
ต้องยืนยัน
ตอนนี้เราวัด
ว่า
รูปคลื่นสักหน่อยนะที่เจ้า
ผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้า
สี่เก้าสี่ ไม่ใช่นะไอ
ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลือ
สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ตัวนี้ก่อน
ประจำ
นะอ่ะอ่อนอยู่แล้ว
มีร่องยืนยันในแก่ศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นความสลาย
เห็นอยู่เนาะ
เป็นประจำ หายใจ
ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งนะ
ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่ง
ขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ
หายใจ
ขาหกนะจะต้องได้
นี้เรียกว่า
มาอยู่นะขาหกแต่มาสี่เหลี่ยมเข้ามาอย่างนี้
อานาปานสติ
ขาเจ็ดจะมีขาแปดขาเก้าขาสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกษุที่เรื่องนั้น
นะ ขาหกกับขาสิบสามนะ ที่สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์
แก่
จะต้องได้ลูกคลื่นสี่เหลี่ยมมาอย่างนี้
นี้เป็นฐานะที่จะมีได้
นะฮะ อ่าเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรานำไอซีมาใส่ก่อน นะ
ฟังสัญญา
สาเหตุที่ต้องวัดให้ดูเพราะว่า
อาฆาต
ตอนแรกวัดแล้วมันออกอยู่ฝั่งเดียวนะมาที่ ไอ อาร์ ตรงนี้ฝั่งโน้นไม่ไปเดี๋ยว
เธอควร
ถอดออกแล้ววัดแล้วมาสองข้างเดี๋ยวใส่ ไอ ซี ลงไป
นี่แหละ
นะสักครู่
ห้า เป็นโอปปาติกะ
เดี๋ยวเรามาดูนะหลังจากที่ใส่ตัวนี้ไปแล้วนะ
นิพพานที่นั้น ไม่ลืมกลับมาจากโลกนั้นเป็น
ลูกคลื่นจะได้ทั้งสองฝั่งที่เข้ามาที่ ไอ อาร์ นะ
ความดับไม่เหลือต้องมีอยู่ในหมู่ภิกษุนี้
เทียบก่อน
ภิกษุทั้งหลาย ในหมู่
รู้สึกจะขานี้
มีพวกภิกษุซึ่งเป็นสังโยชน์สาม
ตัวหนึ่ง
ความเบาบางไปของ
ได้มาทั้งสองฝั่งแล้ว
โมหะ เป็นสกทาคา
เห็นอยู่เนาะ
มาสู่เทวโลกอีกครั้งเดียวเท่านั้น
ขานี้ออก
พวกภิกษุแม้เห็นความนี้
เดี๋ยวผมไปวัดฝั่งนู้น
ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุ
นะ เห็นอยู่เนาะ อ่ะ
ภิกษุทั้งหลาย ในหมู่ภิกษุนี้
ได้แบบนี้แล้วก็
มีพวกภิกษุ
ต่อไปเดี๋ยวไปใส่ เอ อาร์ กันต่อนะอ่ะสักครู่
ซึ่งสิ้นสังโยชน์สามเป็น
ในหลังจากใส่ อาร์ แล้วนะ
เฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนี้เป็นอย่าง
วัดที่เกตโลเดิม นะ อ่ะ
สมัยนั้น
ต้องได้ลูกคลื่นแบบนี้มาทั้งทั้งสองฝั่ง
ผู้อุเบกขาสัมโพชฌงค์
นะ อ่ะเห็นไหม
ก็ ว่าภิกษุนี้
ได้แบบนี้แล้วต่อไปเดี๋ยวมาใส่เฟสได้นะอ่ะสักครู่
ชื่อว่า การเจริญอุเบกขา
อ่ะหลังจากที่
เมื่อเลิกไปก็จักตั้ง
ใส่เฟสเรียบร้อยแล้วนะก็เกาะเกียร์ปุ๊บลูกคลื่นก็ออกมาปกติมาแล้วนะวันนี้ก็ผ่านเดี๋ยวส่งงานได้แล้วนะ
ก็
แต่จุดค่าโอเคนะอยู่ที่ตึกเครื่องก็ปกติห้าสิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบจุดสี่ สี่เก้าจุดหก ต่างกันนิดหน่อยกำลังพอดีนะครับ แล้วก็ปกติผ่านนะสำหรับใครจะซ่อมเครื่อง ครั้งต่อไปก็ดูแนวทาง จากเครื่องนี้ไปละกันนะฮะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเจอกันอันต่อไป